กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับแม่ทัพเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีอะไรเข้ามาใหม่เต็มๆเลยครับผมนี่เลยครับผมก็ล็อกอินฉลองครบรอบครับผมครบรอบสามปีนะครับก็เอ่อได้หนึ่งตัวละครนะครับว่าเราจะเอาตัวละครอะไรนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวผมขอไปดูตัวละครผมก่อนแล้วกันว่าขาดตัวอะไรนะครับจะได้เลือกได้ถูกนะเปลี่ยนตัวละครครับผม ตอนนี้ขาดอ่านี่ข้างล่างข้างล่างแปลว่าเรายังไม่มีนะไอ้ข้างล่างอ่ะ โอเคครับผม ข้างล่างก็จะเป็นเอ่อน่าจะเอาตัวอะไรดีเป็นตัวผู้หญิงนี่เนี่ย อะไรสเตฟฟี่ ครูครูมันแลกครูได้วะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะครับว่าไอชุดดำๆเนี่ยตัวดำๆเนี่ยว่าอะไรเรายังไม่มีมั่งนะ โอเคครับไปดูดิว่ามันจะมีให้แลกไหม เอ่อแลกแลกแลกนี่ครับเข้ามาตรงนี้นะเฮ้ยมีนะมีมั้งทุกคน โอเคครับก็ตัวนี้ที่เรายังไม่มีนะแล้วก็มีให้แลกเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้เรายังไม่มีนี่ อ่าโอเค อ่ายังไงต่อ อ่าก็ตัวนี้เรามีแล้วตัวนี้ตัวนี้เราก็ยังไม่มีนะเอาเอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้เท่ดี เฮ้ยไม่เอาเอาเอาหัวแดงเอาหัวแดงหัวแดงเท่ดีเราจะเอาเอาผม เอาผมได้ไหม โอเคครับผมก็ได้แลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ไปดูตัวละครนะเราก็ได้ตัวละครที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้วันเดียวนะใครที่ยังไม่ได้แลกก็รีบเข้าไปรับนะครับ โอเคครับผมนี่ก็เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ งะโคตรเท่ครับผมฟรีด้วยครับผม เออเฮ้อเป็นเอ่อระเบิดนะครับระเบิด เพิ่มความเอ่อเพิ่มความแรงระเบิดโอเคเดี๋ยวเรามาอัพอัพตัวละครกันด้วยเลยกว่า อัพอัพตัวละครอัพตัวละคร การเยอะเยอะจัดอัพเลยโอเคเป็นไงปลดล็อกเรียบร้อยอัพเรียบร้อยครับผมโอเคแล้วเราค่อยไปเก็บเก็บแล้วก็ดันดันต่อไปนะฮะแล้วก็ เอ่อความความแรงเนี่ยแล้วก็ความเสียหายเนี่ยจะเพิ่มเพิ่มเยอะนะเอ่อสำหรับตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยอืมโอเคครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวละครเอาไว้เป็นตัวเดิมก่อนแล้วกันนะ โอเคครับถัดมาครับผมถัดมาครับนี่เลยครับผมตอนนี้ก็ได้ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กดใช้ไปชิปไม่เพียงพอ โอเคก็เข้ามาที่เอ่อแคปแคปซูลกันเวลาครับผมแล้วก็นี่เลยมันจะเป็นเอ่อสองหน้าเห็นไหมเห็นปะ อันนี้เรามาหน้ารถนะครับหน้ารถใช้แค่เอ่อห้าสิบเอ็ดเอ่อชิปนะครับชิปฟ้านะเราก็จะได้ถาวรแน่นอนครับผมก็มีกระเป๋าใช่ไหมกระเป๋า กระเป๋ากับเอ่อ skin รถนะครับก็ได้ถาวรแน่นอนแล้วก็ได้ตั๋วด้วยครับผมโอเคครับใช้ใช้เรื่อยๆเลยครับใช้ให้หมดเลยครับเพราะว่ายังไงมันก็ได้ถาวรเนี่ย นอน แน่นอนครับผมแน่นอนแน่นอนจริงๆได้ถาวรยังไงก็ได้ถาวรอ่ะเออ แค่มีครบ มานี่ไงครับได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ครบยัง ใช้ครบยังเหลืออีกหนึ่งชิปเหรอหนึ่งชิปขาดกระเป๋า เอาวะกระเป๋าก็ได้อะจังหวะนี้เออครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าของรางวัลเนี่ยหมดแล้วเรามีกันทุกอย่างแล้วนะครับแล้วก็เหลือชิปฟ้าอีกเก้าอันเราก็มาใช้อันนี้ได้นะครับนี่ไม่จำกัดด้วยครับผมไม่จำกัดจำนวนด้วยเดี๋ยวผมขอไปเล่นอีกเออเดี๋ยวขอไปเล่นเก็บอีกหนึ่งอันมันจะได้ สิบครั้งเอาครั้งทีละครั้งก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่คนชอบนะแต่เดี๋ยวเอาทีเดียวดีกว่าโอเคครับไปเราเข้ามาที่เออตู้ต่อครับผมตู้ตู้ diamond ต่อครับตอนนี้ diamond ก็ลดราคาอยู่นะครับ นะ ลดราคาอยู่นะใครที่เอ่อจะสุ่มอะไรก็วันนี้เลยครับผมลดเยอะมากเลยนะอันนี้นะแล้วก็อันนี้ก็ลดเหมือนกันครับผมลดเหมือนกัน โก แล้วก็ กินปืนอันนี้ก็ลดเหมือนกันนะครับ diamond กินปืน โอเค โอเคไม่ถาวรให้หน่อยเหรอเพื่อน เอาได้ถาวรทุกคนได้ถาวรว่ะทุกคนได้ถาวรว่ะเอ้ยบัตรฟรีก็ได้ถาวรนะครับจังหวะนี้โอ้โห โคตรแจ่ม โคตรแจ่มอ่ะเมื่อกี้ตัวเลขเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ที่รู้ได้ถาวรนะครับบัตรฟรีอะครับบัตรฟรีอะครับโอ้โหถือว่าโชคดีมากเลยนะนี่ได้ถาวรด้วยโอ้โหโคตรอยากได้อยากได้แล้วก็ได้จริงๆด้วยว่ะเอาว่ะเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะโอเคครับมาที่ตู้อีโวนต่อครับผมเรามีตั๋วอยู่นะมีบัตรอยู่โอเคครับ ถ้าผมได้พิมพ์เขียวนี่ผมก็จะได้ชุดเหมือนกันนะเอ้ยบอกเลยว่าโคตรดี โอเคไป ผมกันเลยดีกว่า พิมพ์เขียวขอหน่อยเถอะ โอ้โหเลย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 ทำไม เลยทำไม โอ้โหไม่ถึง เอ้ยพิมพ์เขียวก็มานะครับพิมพ์เขียวก็มานะจังหวะนี้พิมพ์เขียวมาเอ้ยเอาดิเอาดิคิดดูโอ้โหแค่ไปเก็บชิปฟ้าเอาไปเอ่อแลกไอไอเอาไปไอหมุนหมุนอันนั้นอะแล้วก็ได้ได้อันนี้ด้วย ได้พิมพ์เขียวได้กินปืนฟรีได้พิมพ์เขียวมาแลกชุดมาแลกตัวโอ้โห บอกเลย บอกเลย เป็นกิจกรรมที่คุ้มมากสำหรับครบรอบเอ่อครบรอบสามปี Free Fire นะครับก็ โคตรคุ้มทั้งกินปืนทั้งชุดฟรีโอ้นู่นนี่นั่น เปิดไปเลยครับผม โอ้โห ก็กิจกรรมนี้ก็ กดใช้ไป ปาเรามาดูตัวเราดีกว่านี่ เป็นยังไง เป็นยังไง เออเฮ้อเออเฮ้อไปดูกินปืนต่อครับผม กินปืนอยู่ไหนเนี่ย ขอหาก่อน อ่า โห เอ็น อี เอ กาก็เยอะเหลือเกินนะ กานะ นี่ เป็นยังไง damage กับแม่นยำครับผม damage กับแม่นยำครับผม ถาวรครับผม แต่อันเนี้ยผมผมอยากใช้เนี่ยอัตราในการยิงอะแต่ไม่เป็นไรเราเพิ่ม damage แล้วก็มีผลอยู่แล้วนะ แล้วก็มีแบบ โอ้โห ออร่าด้วย ออร่าจับครับผม ใช้เลยครับ ใช้เลย ใช้ครับผม ใช้ ใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาไปถือด้วย เออ ดูโคตรเข้าเลยครับผม โคตรเข้ากับชุดเลยนะ โอเคครับ ถ้าทุกคนเนี่ยไม่อยาก เอ่อ เสียเวลาเนี่ย ก็เข้ามาเล่น ไอ้เข้า เข้า เข้ามาอันนี้ได้นะทุกคนนะ โอเคไหม แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ map เห็นไหม เห็น map ไหมครับ เปิดเยอะมากครับผม map ที่แบบเปิดโคตรเยอะเลยครับ อ่า ถ้าทุกคนเนี่ย เอ่อ มันจะมีพิมพ์ มันจะมีผลึก ผลึก เออ เป็นผลึกอะในร้านค้า เดี๋ยวผมให้ดู มันไม่ได้อยู่ร้าน ร้านค้าหรอก แต่ว่ามันจะ เอ่อ ให้ดูได้ แลกไอเทมครับ แล้วก็ผลึกลูกแก้วครับผม นี่นี่นี่ มันจะเป็นผลึกแบบนี้ครับ เนี่ย เนี่ย ผลึกไอ้ตรงเนี้ย แล้วก็เก็บผลึกให้มันครบร้อยครับผม พอเก็บครบร้อยเราก็มาแลกเปลี่ยนอันนี้ได้นะทุกคนนะ ก็แค่เข้าไปเล่นจบเกม พอจบเกมปุ๊บก็เดี๋ยวลุ้นรับผลึกนะครับ ก็เล่นให้นานๆ แล้วก็อยู่ให้นานๆนะครับ คิวเยอะๆอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสที่ได้รับเยอะ แล้วก็ได้รับทั้งวันนะครับ ตลอดทั้งวันเลยนะครับนะ โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบายไปแล้วทุกคน